ครับผมอ่ะสำหรับโครงการต่อไปนะครับเป็นโครงการ แกนนำจิตอาสาปลูกต้นกล้าแห่งความดีนะครับเป็นของเยาวชนคนต้นกล้าจากโรงเรียนเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ
โครงการ
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับก็ได้เห็นแนวคิดนะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นวิธีการแหละครับมันอยู่ที่ว่าแต่ละโครงการเนี่ยน้องๆนำเสนอให้น่าสนใจนะฮะแล้วก็เห็นภาพคณะกรรมการเห็นภาพว่าจะนำไปปรับใช้จะไปพัฒนาต่อหรือว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรนะครับขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนเชียงคำจังหวัดพะเยาครับผม
สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
พวกเราตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาค่ะ
โครงการแกนนำจิตอาสาปลูกต้นกล้าแห่งความดี เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดของคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม ที่จะต้องการส่งเสริมให้เยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของพื้นที่ป่าในชุมชน และให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พื้นที่ป่าที่เป็นต้นน้ำ โดยเราได้จัดกิจกรรมร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลเชียงคำ เราได้อาสาสมัครจากนักเรียนและชาวบ้านที่สนใจมาร่วมเป็นแกนนำจิตอาสาในครั้งนี้ อีกทั้งเราได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่ใจดีที่มาร่วมทำโครงการกับเรา ภายใต้แนวคิดการอนุรักษ์ป่าในชุมชน ในการเดินทางครั้งนี้ เราได้ใช้จักรยานเป็นพาหนะเพื่อช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงาน ขบวนรถจักรยานของเราเป็นที่สนใจของชาวบ้านและผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก ซึ่งเราได้รับการอำนวยความสะดวกจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ขบวนรถของเราได้เริ่มออกจากประตูโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม มุ่งหน้าไปสู่สุสานบ้านวังเค็มใหม่ เป็นระยะทางถึง สี่ กิโลเมตร พอไปถึงพวกเราได้รับความรู้จากวิทยากรท้องถิ่น
นี้เปิดจะบอกว่ากวาดมาเพี้ยวนะฮะไปเหี่ยวจะกวาดจะเพี้ยวเตาเกิดจะมีซบ
ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้จัดทำโครงการแกนนำจิตอาสาปลูกต้นกล้าแห่งความดีค่ะ
นะครับ เสร็จแล้ว คนจะได้บตัดนะครับแล้ววันนี้พอหลวงมา
ซึ่งโครงการนี้นะคะ พวกเราในฐานะผู้นำนักเรียนโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม ได้เล็งเห็นถึงปัญหาการบุกรุกทำลายป่า ซึ่งเป็นสาเหตุนะคะที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ตกตามฤดูกาล หน้าดินพังทลายนะคะ หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราก็ได้จัดกิจกรรมนะคะ ตามโครงการแกนนำจิตอาสาปลูกต้นกล้าแห่งความดีนะคะ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และการปลูกป่าสามอย่างนะคะ คือไม้ผล ไม้เศรษฐกิจ และก็ไม้ที่อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งได้ประโยชน์สี่อย่างนะคะ ประโยชน์ที่สี่นะคะ ก็คือการอนุรักษ์น้ำและดินค่ะ
เพราะพวกเรานะคะเชื่อว่าเราอาศัยอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติก็อาศัยมนุษย์ที่จะขยายผลรักษาให้คงอยู่ และคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ได้ค่ะ
ค่ะ โดยเรานะคะจะรับอาสาสมัครนะคะ ที่เข้ามาร่วมเป็นแกนนำนะคะ ในการทำโครงการในครั้งนี้นะคะ เพื่อน้อมถวายแด่พระเพื่อน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในวาระโอกาสครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ
วันนี้นะคะเราอาจจะเป็นเพียงต้นกล้าเล็กๆนะคะ แต่พวกเราเชื่อว่าหากต้นกล้าเล็กๆนะคะ มารวมตัวกันแล้วสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม รู้จักรักและห่วงแหนธรรมชาติ รักษาป่าต้นน้ำ บ้านของเราก็จะน่าอยู่ด้วยพลังของพวกเรา จิตอาสาต้นกล้าแห่งความดีค่ะ
จิตอาสาต้นกล้าแห่งความดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับเยาวชนคนต้นกล้านะครับโรงเรียนเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ โครงการแกนนำจิตอาสาปลูกต้นกล้าแห่งความดีใช้คำว่าจิตอาสามาแล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ